สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ พบกับก๊อฟในวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ รถครอบครัวนะครับหรือบางท่านเรียกรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับวันนี้มาตัวเอเวอเรสต์นะครับรถรุ่นที่เราจะมา รีวิวในวันนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็มาในรูปแบบการตกแต่งแบบ Full Set นะครับจัดเต็มมากๆนะครับ ก็นี่เลยนะครับพระเอกของเราในวันนี้นะฮะเป็นไงครับหล่อมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็พาไปชมรายละเอียดนะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับก็รบกวนฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกที่ไอคอนวิดีโอก็ได้นะครับมันก็จะมีหลายๆคลิปนะครับเพิ่มขึ้นมาหรือคลิกไปที่ playlist ได้เลยนะครับก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะได้ไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่าก๊อฟไม่ได้มีแต่รีวิวรถหล่อๆเนาะ มีการใช้รถนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับก๊อฟก็จะอัปเดตลงในนี้นะครับก็ยังไงก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะฮะวันนี้นะครับก็เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับรูปหล่อของเราที่เรามารีวิวให้ชมกันนะครับก็เป็น Everest นะครับตัว Wildtrak นะครับ ก่อนที่ก๊อฟจะพาไปชมนะครับก๊อฟแจ้งก่อนนะครับรูปแบบการตกแต่งทุกรูปแบบนะครับ สามารถแต่งได้นะครับกับรถทุกรุ่นนะครับแต่บางอย่างมันมีเงื่อนไขมันมีเรื่องของการหมดการรับประกันเรื่องของวารันตีผมถ้าคุยกับผมผมแจ้งโดยตรงนะครับ นะครับผมแจ้งโดยตรงนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูคันนี้นี่เลยครับ วันนี้นะครับพระเอกของเรานะครับเป็น Ford Everest Wildtrak ครับ Ford Everest Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีตัวเดียวเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นไบเทอร์โบนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะที่บางคนเรียก e-shifter นะครับแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะฮะ วันนี้นะครับมาในสีเทา Raptor นะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับวันนี้ทั้ง wrap นะครับสีเทา Raptor ทั้งใส่ชุดแต่งนะครับแบบ full set เลยนะฮะมาเดี๋ยวพาไปชมกัน นี่ สีนะครับ สีตัวรถเดิมเป็นสีเทานะครับตัวรถเดิมเป็นสีเทานะครับแล้วเราก็ wrap เป็นสีเทาเดี๋ยวก็ให้ดูนะครับตอน wrap เนาะ นี่นะครับให้รู้นะครับนี่เห็นไหม รถเดิมนะครับเป็นสีเทา นะครับนี่พื้นฐานรถเดิมเป็นสีเทานะ เห็นไหมครับตอนเรา wrap ก็ wrap เป็นสีเทาจะได้ไม่ต้องแจ้งเรื่องสี นะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อขาวมา wrap เทานะครับก็ต้องแจ้งสีนะครับเพราะว่าสีลงเล่มจะไม่ตรงเนาะคันนี้ก็ wrap เป็นสีเทา Raptor นะครับบางคนเรียกเทาแลมโบนะครับอันนี้ให้ดูนะนี่นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะให้ดูนะครับสี นะครับแล้วก็ดูการ wrap นะครับว่าเนียนมากๆขนาดไหนนะครับ คันนี้ wrap รอบคัน นะครับ สวยงามครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับก็ติดมาอยู่แล้วนะครับเราแกะแล้วถึงเวลา wrap เราก็ติดอะคริลิกคืนกลับเข้าไปนะครับติดอะคริลิกแท้คืนกลับเข้าไป นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับรายละเอียดเนาะ แล้วคันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับก็มาเป็นแบบ full set เลยนะครับกระจังหน้าวันนี้ก็เรียกกระจังหน้าของ Victor โดยตรงเลยนะครับมีสีดำเงานะครับมี ความดุนะความเข้มนะครับเป็นกระจังหน้าที่มี ช่องตารางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับไฟ LED 3 จุดนะครับด้านบนของตัวกระจังเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับระหว่างขาวกับส้มนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED นะครับซ้ายขวาตัวมุมกระจังนะครับสำหรับ ตัวกระจังหน้า Victor นะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ เดิมเนี่ยมันจะเป็นดำอย่างนี้นะครับดำเงานะถ้าท่านใดต้องการที่จะแบบทำดำด้านหรือทำสีอื่นต้องแจ้งนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับแจ้งทำสีได้นะครับอ่ะชุดแต่ง Victor นะครับก็คันนี้เหมือนที่ก็บอกครับเปลี่ยนตัวกระจังมาเลยนะอ่ะเรามาดูที่ตัวรถกันด้วยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับที่ไฟหน้านะไฟหน้าก็เป็น Matrix LED นะครับเป็น LED แบบ Full Set เลยนะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้านะครับหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัวนี้ก็จะติดนะ ไฟ LED เป็นแบบ Full Set เป็นยังไงนะครับก็ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแยกสูงต่ำนะหลอดเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็น LED วิ่งกลางวันเป็น LED คือ LED ทั้งหมดนะครับระบบนะครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตานะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็น LED นะครับ กล้อง 360 องศานะครับก็จะมีด้านหน้าก็จะมีตัวล้างเลนนะครับตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ 360 องศานะครับเซ็นเซอร์คันนี้นะครับด้านหน้ามีนะหน้า6นะครับหลัง6เนาะก็มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินคันนี้มีระบบรักษาเลนนะครับแล้วก็มีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เนาะ เรามาดูที่ตัวชุดแต่งครับตัวสเกิร์ตด้านหน้าของ Victor นะครับอ่ะผมแจ้งก่อนนะครับสเกิร์ตเนี่ยนะครับ ดูนะครับตัวนี้นะครับสเกิร์ตเนี่ยเป็นตัวงานทำสี นะครับอันนี้คือเรา wrap มาเลยนะ wrap เอารถเดิมเนี่ย wrap ก่อนนะครับสีเทาเนาะแล้วก็ สั่งตัวสเกิร์ตมานะครับแล้วก็ทำสีดูสิเหมือนไหม ไม่รู้นะเพราะถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนึกว่า wrap ด้วยกันหรือทำสีด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับสี เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัดดำเงา เนาะตัดดำเงาเซ็นเซอร์จะมี6จุดนะมี หน้า6หลัง6นะครับก็มาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะครับจอดเทียบข้างออกจากเทียบข้างจอดเข้าซองให้นะครับ ห่วงราวคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับนี่ เนียนมากดูสีนี่นะครับ คิ้วล้อนะครับคันนี้ใส่เป็นทรงแนบนะครับทำเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำเงา เนาะเรียกเป็นทรงแนบนะครับแล้วก็ล้อนะครับ ล้อเดิมเป็นล้อ20อยู่แล้วนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นล้อเวกนะครับแล้วก็จับคู่กับยางโตโย AT นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า เดี๋ยวนี้เนาะยางที่ เอเวอเรสต์มาใช้กันนะครับหรือว่าเรนเจอร์มาใช้กันก็ตอนนี้ก็โตโยเนี่ย AT ก็ได้รับความนิยมมากครับตัว AT3 นะครับจุดเด่นของตัว AT3 เนี่ยครับที่เป็นตัวใหม่เนี่ยหน้ายางจะมีด้านทั้งขาวทั้งดำ นะครับอย่างเงี้ยโชว์หน้าขาวนะตัวหนังสือขาวนะครับ white letter เนาะนะครับ หรือถ้าบางคนบอกว่าออกไปไม่ชอบเอาตัวหนังสือดำใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแจ้งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นฝั่งขาวฝั่งหนึ่งฝั่งดำฝั่งหนึ่งนะครับสามารถที่จะแจ้งได้นะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยนะครับสเปคเนี่ยมีต้องบอกก่อนว่ามีมากกว่า นะครับมีมากกว่าเดิมนะครับของเดิมเนี่ยนะครับตัวสเปคเนี่ยมัน จะจบกันอยู่ที่อ่ะถ้าเป็นตัวนี้นะของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่265 265นะครับ60 265 65นะครับแล้วก็ จะไม่มี275นะครับ ตัวปี23นะแต่ตอนปี24เนี่ยมันจะมี27555นะครับสเปคยางเนี่ยตัวนี้จะเท่ากับตัว RT เลยถ้าเป็นตัวเก่านี่ต้องใส่ RT นะถึงจะได้27555นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยได้เลย AT เลือกได้เลยนะครับมีสเปคมากขึ้นนะครับแล้วเป็นยางญี่ปุ่นนะเงียบนะครับวิ่งดีนะครับตัวนี้นี่แล้วก็เวกก็มี หลายรุ่นนะครับก็ได้รับความนิยมอยู่แล้วได้ชื่อว่าน้ำหนักเบานะครับเป็นแม็กคนไทยที่มีน้ำหนักเบามากนะ ตัวรถนะครับระบบเป็นดิสเบรก4ล้อเนาะช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับตัวนี้เป็นปี 2023 นะครับยังมีตัวหนังสืออยู่นะครับเป็นตัวปีโมเดล 2023 นะครับตัวนี้ยังเป็นยูโร 4อยู่นะ แล้วก็คันนี้นะครับก็ wrap นะครับ wrap ตัวกระจกเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับมีเตือนเรื่องของตัวจุดบอดนะครับเตือนจุดบอดเนาะ blind spot นะครับ ราวหลังคานะครับตัว Wildtrak กับตัว Platinum จะเป็นยกนะครับ เดิมเป็นสีเงินเนาะคันนี้ก็ทำดำ นะครับทำดำไปเลย รถคันนี้มี moonroof นะครับ มี moonroof นะเนี่ยครับมี moonroof ข้างบน นะครับ มี moonroof ฟิล์มเซรามิกนะครับ ฟิล์มเราแถมเป็นเซรามิกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนยี่ห้อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างคันนี้ก็สามารถแจ้งได้เนาะ มือเปิดก็ wrap เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีระบบ smart key ครับ ล็อกรถและปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะครับ ไม่ต้องหยิบรีโมทมาปลดล็อกแล้วนะครับกำมือเปิดได้เลย อะคริลิกคำว่า Wildtrak ครับ มีมาอยู่แล้วนะ บันไดนะครับใช่บันไดเป็นสีเงินนะครับ คันนี้ นะครับก็ ทำสี นะครับ ติดสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ติดสปอยเลอร์นะครับ ติดสปอยเลอร์แล้วก็เลือกทำสีเป็นสีดำเงา นะครับทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ ใครต้องการจะทำสีไหนแบบไหนอะไรยังไงแจ้งได้ครับ จะทำสีตัวรถหรือทำเป็นสีดำเงาก็ได้นะ ไฟท้าย นะครับเดี๋ยวก็เปิดก่อน ให้ได้ดูเนาะ เดี๋ยวไปดูไฟท้ายดูฝาท้ายก่อนก็ได้ นะครับ รุ่นนี้นะครับเบาะนะครับเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้านะครับในคู่นี้เป็นไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับนี่ เปิดรีโมทได้ เปิดที่ฝาท้ายได้เปิดในรถได้นะครับตัวนี้เป็น Euro 4ก็มี kick sensor อยู่นะครับนี่ไฟท้ายเป็น LED Signature แบบนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีไล่ฝ้ามีตัวปัดกระจกนะครับแล้วก็ตุ่มๆใต้ตัว R นั่นก็คือกล้องเนาะมีคำว่า Wildtrak นะครับแล้วก็ 4x4 อยู่ นะครับไฟตัดหมอกหลังมีนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง6จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับ ด้านหลัง นะครับสเกิร์ต Victor ครับมาในท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เลือกท่อเป็น สีโครเมียม นะฮะ สวยงามเลย นะครับเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้ว นี่รุ่นนี้ ambient นะครับไฟตกแต่งห้องโดยสารนะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ภายในก็สีสไตล์ Wildtrak ครับให้ความสปอร์ตนะฮะ มือเปิดนะครับเติมน้ำมันเราเติมดีเซลนะครับใช้ปลดล็อกตรงนี้เนาะตอนเติมดับเครื่องนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้า8ทิศทาง พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะเป็น push start มีที่วางแก้วนะครับเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับจอเรือนไมล์นะครับก็เป็น12นิ้ว นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB ไว้ต่อกล้องได้เก๊ะเป็น2ชั้น จอกลาง12นิ้วครับ จอกลางเป็น12นิ้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับแล้วก็ รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับก็จะเป็นแบบไร้สายนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับ มี wireless charge นะครับ USB Type A Type C เนาะเกียร์ก็เหมือนที่ก็บอกนะเป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 speed เล่น manual ได้ นะครับ เบรกมือไฟฟ้า นะครับ เป็นการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะครับ เป็น part time มีโหมดการขับขี่ด้วยกัน 6 โหมด นะครับ มีโหมด off-road skin นะครับ ไว้ขับออฟโรดได้นะครับ ก็ควบคุมความเร็วลงเขา diff lock เฟืองท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบช่วยจอดนะครับ มีระบบช่วยจอดเนาะ เตือนการหลับในมีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ full สุดๆนะครับ ทั้งออปชันแล้วก็รูปแบบการตกแต่งนะครับ ก็ รูปแบบนี้แต่งได้กับรถ ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับ หรือบางคนบอก Ranger ต้องการ wrap อย่างนี้ไหมก็ก๊อฟก็เคย wrap ไปอยู่แล้วเนาะนะครับ ในตัว Stormtrak เนาะที่เป็นสีเทาแล้วก็ wrap สีเทาเหมือนกันนะครับอ่ะยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์กับขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ